สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ วันนี้นักเรียนก็อยู่กับคุณครูมีนอีกแล้วนะคะ ได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 1 ของอักษรกันมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องพืชและสัตว์ในท้องถิ่นนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนนะ มาทบทวนสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อพืชและสัตว์กันนะคะ ในด้านของแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน และในด้านของ แหล่งหลบภัยนะคะ มาช่วยคุณครูเติมกันดีกว่ามา สัตว์ต่างๆนะคะที่อยู่ในแต่ละบริเวณเนี่ยจะอาศัยสภาพแวดล้อมเป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะ อย่างเช่น เอาเต่าแล้วกันเนาะ เต่าจะวางไข่ที่ไหนนักเรียนจะวางไข่นะคะ จะวางไข่ที่ ชายหาด นั่นเอง แหล่งหลบภัยล่ะคะ มาดูด้านแหล่งหลบภัยบ้าง สภาพแวดล้อมนะที่เป็นแหล่งหลบภัยของพืชและสัตว์อย่างเช่น เอาเป็น ในน้ำแล้วกันเนาะ สาหร่ายและบัว เป็นแหล่งหลบภัย เป็นแหล่งหลบภัยนะคะ หลบภัย ให้สัตว์น้ำนะ ให้สัตว์น้ำ เช่นอะไรคะ เช่นปลานั่นเองนะคะ สำหรับในคาบนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะ ที่ไม่เหมาะสมต่อพืชและสัตว์กันบ้างนะคะ มาดูกันบ้างค่ะว่าเมื่อในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อพืชและสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ส่งผลยังไงนะคะ หากสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่นะ เกิดการเปลี่ยนแปลงไป นักเรียนขีดไปอาจส่งผล นักเรียนขีดไปพร้อมกันอาจส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ได้นะคะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างเช่น ภัยธรรมชาติค่ะ ภัยธรรมชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ไปมีส่วนทำอะไรนะ คือมันเกิดขึ้นเองนะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นเกิดการปะทุนะคะของ ภูเขาไฟนะคะ หรือในการเกิดน้ำท่วมต่างๆแบบนี้นะคะ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือนอกจากภัยธรรมชาติแล้วก็จะเป็นจากที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ และ นะคะ การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเนี่ยอีกอย่างนึงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง และ จากการกระทำของมนุษย์ค่ะ จากการกระทำของมนุษย์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มาดูภัยธรรมชาติค่ะ สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตภัยธรรมชาตินี้คือจากรูปคืออะไรคะนักเรียน มีไฟ มีไฟ มีป่า มีป่าแบบนี้คืออะไร ไฟป่านั่นเอง ก็จะส่งผลยังไงคะ ทำให้ พืช และ สัตว์ป่านะคะ มีจำนวนน้อยลง มีจำนวนน้อยลง เพราะสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารนั่นเอง เพราะ สูญเสีย แหล่งที่อยู่อาศัย ที่อยู่ อาศัย และแหล่งอาหารค่ะ นอกจากไฟป่าแล้วเนี่ยก็ยังมีภัยธรรมชาติอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักกันนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นภัยธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือภูเขาใช่ไหม มีภูเขาด้วย มีเห็นอะไรขึ้นมา มีการปะทุขึ้นมาเนาะ ตรงนี้นะคะ มีลาวาไหลออกมาด้วย เพราะตรงนั้นอันนี้เรียกว่าภัยธรรมชาติเรียกว่าภูเขาไฟ ปะทุค่ะ ภูเขาไฟปะทุนะคะ ก็จะทำให้ พืช และสัตว์นะคะ มีจำนวนลดลง และอันนี้มีความร้ายแรงอยู่นะคะ อาจจะทำให้เกิดการสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าในการที่เกิดภูเขาไฟระเบิดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือมันจะเกิดรุนแรงเนาะ แล้วก็เกิดปริมาณค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราจดไปด้วยว่าพืชและสัตว์มีจำนวนลดลงหรืออาจสูญพันธุ์ หรือพืชและสัตว์บางชนิดนะ หรือบางชนิดอาจสูญพันธุ์เลยนะคะ เพราะสาเหตุด้วยทำไมถึงลดลงทำไมถึงสูญพันธุ์เนาะเพราะ มีจำนวน เขียนว่าสูญเสียดีกว่าเพราะสูญเสีย แหล่งที่อยู่อาศัย และอาหารค่ะ นอกจากนี้ความร้อนเนี่ยนะคะที่ตัวลาวาได้ไหลลงมาเนี่ยก็อาจจะทำลายเนาะทั้งตัวสัตว์และพืชเองด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมอีกแบบหนึ่งก็คือเราเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นมีความแห้งแล้งนั่นเองนะคะ ความแห้งแล้ง ความแห้งแล้ง เป็นภัยธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะก็อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ย ทั้งพืชและสัตว์เนี่ยลดจำนวนลงได้เช่นกัน ทำให้ สิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์ เติบโตได้ไม่ดีเนาะ เติบโตได้ไม่ดี ได้ไม่ดี ได้ไม่ดี เพราะ สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ไม่เหมาะ สม ถัดไปค่ะเป็น เกิดอะไรขึ้นโอ้ยน้ำเต็มเลยใช่ไหมคะน้ำท่วมเลยเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำท่วมนะหรือจะเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากก็ได้เราก็เขียนไปว่าเป็นน้ำท่วมแล้วกันเนาะชื่อน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม เมื่อเหตุการณ์เมื่อกี้ก็คือแห้งแล้งคือไม่มีน้ำแต่อันนี้คือน้ำท่วมน้ำท่วมก็ทำให้เกิดสภาวะไม่เหมาะสมได้เหมือนกันนะคะเพราะอะไรเพราะว่าการที่น้ำท่วมเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยตายนะคะและก็ทำให้สัตว์เนี่ยบางชนิดก็ตายไปด้วยนะ จดไปนะคะ ทำให้ พืช และสัตว์ มีจำนวนลดลงนะคะ จำนวน ลดลง ถัดไปค่ะ มาดูการกระทำของมนุษย์บ้างดีกว่า เมื่อสักครู่นี้เราเรียนที่เกิดจากภัยธรรมชาติและต่อไปจะมาดูจากการกระทำของมนุษย์นะคะที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมทำให้สภาพแวดล้อมนั้นน่ะไม่เหมาะสมเนาะต่อพืชและสัตว์มาดูกันค่ะภาพนี้คือเป็นภาพของการ เห็นคนถือ อะไรถือขวานใช่ไหม เขาทำอะไรอยู่ตัดไม้ทำลายป่านั่นเอง ตัดไม้ทำลายป่า ทำให้อะไรลดลงคะ ทำให้แหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งที่อยู่อาศัย และ แหล่งอาหาร ลดลง ซึ่งก็มีผลทำให้พืชและสัตว์เนาะมีจำนวนลดลงไปด้วยนั่นเองนะคะ มาดูอย่างอื่นอีกค่ะ มีอีกนะคะ ก็คือเป็นในรูปคือเขาทำอะไรอยู่ เขากำลังล่าสัตว์นั่นเอง ล่าสัตว์ ล่าสัตว์เนี่ยก็จะทำให้จำนวนเนาะของสัตว์ป่าลดลงนะคะ ถัดไปค่ะ เห็นไหมมีรูปของบ้านมีตึกเยอะเลย เขาเรียกว่าเป็นการขยายตัวนะคะของชุมชนเมืองนั่นเอง ขยาย ตัว ของชุมชนเมือง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดการขยายตัวของชุมชนเมืองเนี่ย แสดงว่าเราไปเบียดพื้นที่ของป่า ทำให้จำนวนป่าเนี่ยลดลง ซึ่งป่าเนี่ยก็เป็นแหล่งทั้งแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งอาหารนะคะ ที่สำคัญของพวกสัตว์ป่าต่างๆเนาะ ก็คือขยายตัวของชุมชนเมือง ทำให้ ป่า มี บริเวณ พื้นที่ ลดลง ส่งผลให้ มีแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งที่อยู่อาศัย และแหล่งอาหารลดลง ถัดไปค่ะ เห็นในภาพไหมเอ่ย นักเรียนดูออกไหมว่าเป็นอะไร ก็คือมีการปล่อยค่ะ ปล่อย นี่ ปล่อยสีขาวๆ คือปล่อยน้ำเสีย ปล่อยน้ำเสีย ลงไปในแม่น้ำ เห็นไหม รู้ได้ไงเป็นน้ำเสีย ดูปลานอนหงายท้องแล้วใช่ไหมคะ นั่นน่ะ ก็คือปลาตายแล้ว เพราะว่ามันมีน้ำเสียลงมาไง ก็คือเราเขียนไปว่าปล่อย คือปล่อยน้ำเสีย ปล่อยน้ำเสีย ลงแหล่งน้ำธรรมชาติ ลงแหล่งน้ำ ซึ่งจริงๆเราห้ามทำนะคะในการปล่อยน้ำเสียลงไปแบบนี้จริงๆเราต้องมีบ่อบำบัดน้ำนะมีบ่อพักน้ำบำบัดน้ำก่อนที่เราที่จะลงไปในธรรมชาติทุกครั้งนะคะไม่อย่างนั้นนะสิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำเราตายหมดเลยนะไม่ได้นะลูก มีผลอะไรล่ะถ้าเราปล่อยน้ำเสียลงไปอย่างเงี้ยก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำเป็นไงคะ ในน้ำตายนะคะ ตายหรือว่าลดจำนวนลง หรือเติบโตได้ไม่ดีก็ได้หรือเติบโตได้ไม่ดี ตรงนี้น้ำเสียเนี่ยไม่ได้หมายถึงสารพิษอย่างเดียวนะ สารพิษนั่นอันนั้นเราเห็นชัดอยู่แล้วว่า ถ้าใส่ลงไปปุ๊บสิ่งมีชีวิตตายใช่ไหมคะแต่บางอย่างเนี้ยอย่างเช่นเราซักผ้า มีผงซักฟอกใช่ไหมคะแล้วเราปล่อยอยู่ๆแล้วก็ไปเททิ้งในแม่น้ำเลยเกิดอะไรขึ้นผงซักฟอกเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีแร่ธาตุบางชนิดที่พืชชอบมากเลยนั่นคือเป็นพวกตัวฟอสเฟตมีพวกฟอสเฟตอยู่นะคะทำให้เป็นยังไงคะพืชน้ำเจริญดีมาก เราก็บอกอ่ะก็ดีสิคะครูพืชน้ำเจริญดีสาหร่ายเจริญดีไม่ดีเหรอคะไม่ดีค่ะลูกเพราะถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นยังไงคะมันบูมค่ะมันเต็มไปหมดเลยเขียวไปหมดเลยมันทำให้ บางส่วนเนี่ยมันจะทำให้ปลาตายนะคะ พอปลาตายแล้วเกิดอะไรอีกน้ำเน่าเสียไปอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้นะคะในการที่เราจะปล่อยน้ำเสียหรือปล่อยอะไรอย่างเงี้ยลงแม่น้ำเราห้ามทำนะเราจะทำได้เฉพาะน้ำดีเท่านั้นนะคะที่จะลงสู่แหล่งน้ำนะคะ ค่ะคุณครูนะคะวันนี้ก็มีข้อสอบมาฝากนักเรียนนะคะ1ข้อเดี๋ยวมาช่วยคุณครูทำกันดีกว่า มาค่ะทำพร้อมกันถ้าหนองน้ำแหล่งหนึ่งนะคะแห้งลงจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสัตว์ชนิดใด กอไก่ลูกอ๊อดขอไข่เต่าคอควายงองูนักเรียนคิดว่าอะไรคะ แหล่งน้ำแหล่งน้ำแหล่งน้ำ ใช่ไหม หนองน้ำแห้งเพราะฉะนั้นตอบ ตอบกอไก่ค่ะ ลูกอ๊อดเพราะลูกอ๊อดอยู่ในน้ำเนาะ ส่วนเต่ากับงูอย่างเงี้ยก็คือเขาสามารถยังมีชีวิตที่ อยู่บนบกได้บ้างนะคะตรงนี้เป็นอยู่ในบกได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าส่งผลกระทบโดยตรงคือตายทันทีเลยเนี่ยก็คือจะเป็นลูกอ๊อดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนนะคะสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป.1 เล่ม 1 ของอักษรนะคะแล้วเดี๋ยวเรานะคะมาพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education